สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราพักการสุ่มการ์ดแล้วมารีวิวฟิกเกอร์กันดีกว่านะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งจะออกฟิกเกอร์ WCF ของ One Piece รุ่นใหม่ล่าสุดออกมานะครับ จะเป็นเวอร์ชันของ Nyogashima นะครับ หรือว่าเกาะของผู้หญิงนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้มาทั้งหมด สาม ตัวละครตามนี้เลยครับ ไปคีบมากับมือตัวเองเลยนะครับ จริงๆแล้ว line up นี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า ตัวละครตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวละครที่ผมชอบก็จะมี สาม ตัวเนี่ยครับที่ผมได้มาก็จะมีของ Boa Hancock นะครับ ของเนียนบ้านะครับ แล้วก็ของเลลี่ครับ ก็จะเป็น สาม ตัวตามนี้เลยครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าข้างในฟิกเกอร์จะมีความสวยงามขนาดไหนครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Boa Hancock กันก่อนดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วตอนที่ผมเริ่มเก็บฟิกเกอร์ของ One Piece มานะครับ ผมยังไม่มี WCF ของ Boa Hancock เลยครับ ครั้งนี้ก็ออกมาให้ได้เก็บสะสมนะครับ ผมก็เลยรีบไปสอยมาเลยครับ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ฟิกเกอร์ก็จะเป็นแบบตัวเดียวแบบนี้เลยครับทุกคน แล้วก็มีส่วนที่เป็นฐานกับตัวที่ติดกับฐานนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วมาดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อกับฐานเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ฟิกเกอร์ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ ลองมาดูหน้าใกล้ๆครับ WCF ผมชอบนะครับ เขาทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีครับ เป็นฟิกเกอร์ขนาดเล็กที่คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีตัวละครหลากหลายตัวนะครับ ตัวละครแปลกๆก็มีออกมาให้เก็บสะสมเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นชุดด้านหน้าค่อนข้างเซ็กซี่เลยนะครับสำหรับ Boa Hancock ตัวนี้ครับ ใส่เป็นชุดสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นกระโปรงยาวลงมาถึงข้างล่างครับ พร้อมกับรองเท้าส้นสูงสีแดงนะครับ แหวกข้างแบบนี้เลยครับทุกคน ส่วนข้างหลังก็จะเป็น cape นะครับผ้าคลุมยาวลงมาถึงด้านล่างเลยครับ แล้วก็ผมก็ปล่อยยาวลงมาสีดำสวยแบบนี้เลยครับ มีใครชอบตัวละครตัวนี้เหมือนผมบ้างไหมครับ Boa Hancock ครับ เป็นตัวละครที่สวยแล้วก็ตลกมากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเวลาที่เป็นการ์ดวันพีซออกมาแล้วเป็นตัวละครของ Boa Hancock เนี่ยทุกใบก็คือจะแพงมากๆนะครับ รวมถึงการ์ด โอ พี เจ็ด ด้วยนะครับ ผมก็ยังมีการ์ดหลายๆใบของ Boa Hancock ที่ยังไม่ได้แล้วก็อยากได้ครับทุกคน นี่ครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์ตัวแรกครับของ Boa Hancock ครับ ต่อมาครับทุกคนเรามาดูตัวที่สองนะครับ เป็นฟิกเกอร์ของเนียนบ้าครับ ปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นทาง One Piece นะครับเขาทำฟิกเกอร์ของตัวละครเนียนบ้าออกมาสักเท่าไหร่เลยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของ WCF นี่น่าจะหาแทบจะไม่ค่อยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างหายากนะครับ ในหนึ่งล็อตเนี่ยตัวที่หายากมากที่สุดตัวแรกก็คือโคบี้ครับ ราคาแพงที่สุดและตัวที่สองก็คือเนียนบ้านั่นเองครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะไปหาโคบี้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอเลยครับ เพราะว่ามันมีน้อยนะครับ แล้วคนก็แย่งกันไปหมดแล้วครับ ตั้งแต่วันแรกๆครับ แต่ก็ยังได้เนียนบ้ามานะครับ ก็ถือว่าโชคดีเพราะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้ครับ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนครับทุกคน นี่ครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ เป็นฟิกเกอร์แบบเต็มตัวครับอ้อแล้วเป็นฐานที่ไม่มีตัวที่เชื่อมกับฟิกเกอร์นะครับ ไม่มีรูเจาะแล้วก็ไม่มีตัวแท่งอะคริลิกด้วยครับ ก็คงเป็นวางไว้บนฐานเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีฐานก็ได้ครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราแกะเราไปต่อกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคนไม่มีที่ให้ต่อกับฐานนะครับ จะตั้งแบบนี้เลยก็ได้ครับ นี่ครับ น่ารักมากๆเลยครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ครับ ตัวเล็กครับ แล้วก็เนี่ยครับจะถือคทางูคู่ใจเป็นไม้เท้าอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เขาทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับทั้งหน้างูแล้วก็หน้าของเนียนบ้าครับ นี่ครับตัวละครน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีดอกไม้บนหัวด้วยครับ ส่วนที่เป็นรอยย่นตรงหน้านะครับ ก็ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลยครับ แล้วก็จะเป็นชุดสีแดงนะครับกระโปรงออกชนเผ่าสีเหลืองๆครับ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นสร้อยสีฟ้าคาดอยู่ที่เอวนะครับ กับรองเท้าโบราณแบบญี่ปุ่นเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นเคปเหมือนกันนะครับ ยาวลงมาถึงด้านล่างครับ แล้วก็ปล่อยผมสยายสีขาวลงมาแบบนี้ครับ มีใครชอบตัวละครตัวนี้บ้างครับ เนี่ยครับผมชอบมากเลยครับ แล้วก็เวลามาตั้งคู่กับโบอาแฮนค็อกนี่ก็คือคู่กันดีนะครับสองตัวนี้นี่ชอบทะเลาะกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีฉากตลกๆเรียกรอยยิ้มให้ได้ดูเสมอๆเลยครับสำหรับตัวละครสองตัวนี้ครับ พอจะตั้งกับฐานนะครับ ก็แค่วางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรกับมันมากนะครับ หรือจะไม่มีฐานก็สามารถตั้งได้เหมือนกันครับ แล้วนี่ก็คือตัวละครที่สองครับ เนียนบาครับ ต่อมาครับทุกคนเรามาดูตัวละครสุดท้ายนะครับ ตัวละครของเรลี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยฟิกเกอร์ของเรลี่เนี่ยก็มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่มีให้เห็นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยมีฟิกเกอร์ของเรลี่เก็บสะสมเลยสักตัวครับ ผมก็เลยถือเอา WCF ครั้งนี้นะครับ เป็นตัวแรกนะครับฟิกเกอร์ของเรลี่ตัวแรกที่ผมจะมีเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนครับ ฟิกเกอร์ของเรลี่กับโบอาแฮนค็อกนะครับในครั้งนี้นะครับจะมีเยอะที่สุดเลยครับฉะนั้นก็จะหาได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่นิยมนั่นเองนะครับเขาก็เลยทำออกมาค่อนข้างเยอะครับอ่าแกะออกมาแล้วครับข้างในก็จะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลยครับเป็นสามส่วนเหมือนโบอาแฮนค็อกเลยครับก็จะมีส่วนที่เป็นฐานนะครับ ตัวที่ยึดกับฐานแล้วก็ส่วนที่เป็นฟิกเกอร์นะครับดาบแอบงอนิดนึงหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราแกะแล้วมาต่อแล้วดูฟิกเกอร์ใกล้ๆกันดีกว่าครับต่อกับฐานเสร็จออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับฟิกเกอร์ของเลลี่ครับเรามาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่านะครับนี่ครับก็จะใส่แว่นนะครับ แล้วก็มีรอยย่นสมจริงเลยครับ แล้วก็เหมือนมีแผลเป็นที่ตาด้านขวาด้วยนะครับทำหน้าจริงจังอยู่ครับ น่าจะเป็นตอนที่มาช่วยลูฟี่ฝึกนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ชุดสีเหลืองนะครับพร้อมกับถือดาบครับทุกตัวที่มันมีดาบหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นส่วนประกอบที่มันยื่นๆออกมาจะงอแบบนี้ทุกตัวเลยครับทุกคนก็เดี๋ยวคงต้องไปเอาไดร์เป่าแล้วก็ดัดให้มันตรงตามคำแนะนำที่ทุกคนให้มานะครับแต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้งอเยอะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเท้านะครับก็จะใส่เป็นรองเท้าแตะนะครับแล้วก็มีขนหน้าแข้งด้วยครับนี่ครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเคปนะครับผ้าคลุมยาวลงมาถึงด้านล่างเหมือนกันครับส่วนที่เป็นผมเนี่ยก็เป็นผมสีขาวเหมือนกับเนียนบ้างเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนเท่มากๆเลยครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ครับถ้าเกิดไปวางคู่กับลูฟี่ก็น่าจะต้องสวยมากๆอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ตัวที่สามของวันนี้ครับฟิกเกอร์ของเลลี่ครับและนี่ก็คือฟิกเกอร์ทั้งหมดสามตัวที่ผมได้มาในวันนี้ครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้คลิปสั้นไปหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนที่คีบมาให้ดูนะครับบางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ถ่ายนะครับส่วนบางร้านเนี่ยมันจะต้องใช้สมาธิจริงๆนะครับถ้าเกิดเราถ่ายไปคีบไปเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะครับกว่าจะได้ครับเพราะว่าเล็งไม่ได้สักทีครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกับฟิกเกอร์สามตัวนี้บ้างครับลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าอยากจะได้ฟิกเกอร์ของตัวไหนบ้างครับอย่างที่บอกครับ WCF เป็นฟิกเกอร์ที่เก็บง่ายนะครับถ้าใครอยากจะสะสมฟิกเกอร์ของ One Piece แบบว่าราคาไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ในการเก็บขนาดนั้นผมก็ยังคงแนะนำนะครับว่า WCF เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับดูผมรีวิวฟิกเกอร์นะครับจับฉลากอิจิบังกุจิครับหรือว่ามาสุ่มการ์ด One Piece นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยได้ไหมครับแล้วผมก็ทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย